เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า บุญที่เรามีอยู่แล้ว จะมีวันหมดไหมคะ คุณโยม บุญเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ จะเป็นคุณเครื่องภายในที่ดึงดูดเอาสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ คนดีๆมาหาเรา เมื่อใช้ไปแล้วก็มีวันหมดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหมั่นขวนขวายสร้างบุญใหม่ด้วย ทั้งด้วยการให้ทาน รักษาศีล และก็เจริญภาวนา โบราณถึงบอกว่า หาบุญได้ใช้บุญเป็น มันเหมือนพลังงานอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เมื่อใช้ก็มีวันหมดไป เราจึงต้องหมั่นเติมพลังงานบุญตรงนี้บ่อยๆ เป็นเสบียงบุญติดตัวของเราเองข้ามภพข้ามชาติ เจริญพร